บริษัท AB Global Supply จำกัด ก่อตั้งขึ้นที่ประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2560 จัดจำหน่ายสินค้าภายใต้ชื่อร้าน AB Shop ผู้นำด้านการจัดจำหน่ายสินค้าอย่างเป็นทางการ จากแบรนด์ดังระดับโลกทั้งในและต่างประเทศ เรามุ่งมั่นในการจัดจำหน่ายกล้องวงจรปิดตลอดจนถึงสินค้าไอทีและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกมากมาย รวมถึงบริการหลังการขายที่มีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการ กับบริษัท AB Global Supply จำกัด จะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการใช้บริการ
ผมนายอัศนัยบุตรนามรักผู้บริหารบริษัท AB Global Supply จำกัด เรามีโซลูชันในการให้บริการและการจัดจำหน่ายสินค้าประเภทกล้องวงจรปิด และสินค้าประเภท IT จากแบรนด์ชั้นนำ ไม่ว่าจะทั้งในและต่างประเทศ ภายใต้ชื่อ AB Shop ให้กับผู้ใช้บริการทุกท่านอย่างตั้งใจ ในราคาที่คุ้มค่าที่สุด และเพื่อให้ทุกท่านได้รับการบริการที่ดีที่สุด เราจึงได้จัดตั้งทีม support ที่พร้อมให้บริการหลังการขายกับผู้ใช้บริการทุกท่านอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาให้ก้าวขึ้นสู่แนวหน้า ด้านการจัดจำหน่ายสินค้าประเภทกล้องวงจรปิด และสินค้าประเภทไอทีในประเทศไทย
ณ ปัจจุบัน ทางบริษัท AB Global Supply จำกัด มีการเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในทุกๆปี จึงได้มีการเปิดสาขาใหม่ขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ภายใต้ชื่อ AB Shop สาขาลำปาง และยังมองเห็นความเป็นไปได้ในการขยายสาขาใหม่เพิ่มเติมขึ้นอีกในอนาคต โดยมีแผนจะเริ่มต้นสาขาแห่งที่ 3 ขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในปีถัดไป ที่ร้าน AB Shop ทุกสาขาของเรา มีการให้บริการลูกค้าโดยพนักงานที่ผ่านการอบรมอัปเดตความรู้ ในการแนะนำสินค้าให้กับผู้ที่มาใช้บริการทุกท่านได้อย่างมั่นใจ หากผู้ใช้บริการต้องการข้อมูลเชิงลึก ทางเราก็ยังมีช่องทางในการให้คำปรึกษาเรื่องฝ่ายเทคนิคและ support ที่มีประสบการณ์และความรู้พร้อมให้บริการทุกท่านตลอดช่วงเวลาเปิดทำการ เรามุ่งเน้นในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารและสินค้าใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา เพื่อรองรับการให้บริการทุกท่านอย่างดีที่สุด การสร้างสรรค์เพื่อนำเสนอสื่อและโฆษณาต่างๆ ทางเรามุ่งเน้นในการออกแบบโฆษณาที่สามารถเข้าใจได้ง่ายและให้ข้อมูลที่เพียงพอต่อการตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว เพื่อมอบความสะดวกสบายให้กับทุกท่านที่มาใช้บริการกับเรา บริษัท AB Global Supply จำกัด มีความตั้งใจในการจัดระเบียบและการตรวจสอบเอกสาร เช่น เอกสารการสั่งซื้อสินค้า เอกสารทางด้านการเงิน เอกสารในการเคลมสินค้า และอื่นๆ ให้มีระบบที่ปลอดภัย ไว้ใจได้ ทั้งยังมีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่บริษัท AB Global Supply จำกัด ได้มีการมุ่งเน้นในเรื่องการคัดสรรบุคลากรที่ดีและมีคุณภาพ ที่สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เราจึงมีการตรวจสอบบุคลากรทุกท่านที่จะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทางบริษัทที่มีประวัติความสามารถ อุปนิสัยที่พร้อมในการทำงานและให้บริการหรือไม่ นอกจากนั้นเรายังมุ่งมั่นในการพัฒนาและอัปเดตสินค้ารุ่นใหม่จากแบรนด์ต่างๆ เพื่อให้สามารถรองรับความต้องการที่แตกต่างกันของผู้บริโภคทุกท่าน และเพื่อให้พนักงานของเราสามารถให้บริการได้อย่างดีที่สุด เราจึงมีการจัดอบรมเพื่อส่งเสริมความรู้ให้กับพนักงานของเราอยู่สม่ำเสมอ ทำให้พนักงานของทางบริษัท AB Global Supply จำกัด สามารถให้บริการทุกท่านได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์มากที่สุด ผลจากความมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างรอบด้านมาโดยตลอด ทำให้บริษัทได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าจำนวนมาก บริษัทเราจึงเติบโตขึ้นเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพ และทันสมัยเข้าถึงได้ง่าย เรามีความภูมิใจอย่างยิ่ง และขอรับปากทุกท่านว่าเราจะพัฒนาและเติบโต เพื่อขยายสาขาให้ครอบคลุมต่อความต้องการของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่องและตลอดไป เรายังคงมุ่งมั่นในการให้บริการและจัดจำหน่ายสินค้าอย่างไม่หยุดยั้ง บริษัท AB Global Supply จำกัด